หุ้นกู้บริษัทติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.95% นะครับอยู่ระดับ A บวกนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนเปิดเสนอขาย ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท ติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 2.7 ถึง 2.95% ต่อปีโดยประมาณนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 28 29 30 ตุลาคม 2568 แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันโดยมีผู้ค้ำประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ หุ้นกู้มีประกันโดยผู้ค้ำประกันของบริษัทติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2568 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ประมาณ 2.7 ถึง 2.95 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน มูลค่าตาไว้ตาหน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับโดยหุ้นกู้นี้อยู่ภายใต้ตราสารหนี้ของบริษัทติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชนภายใต้โครงการตราสารหนี้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยวงเงินหุ้นกู้ไม่เกิน 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็โครงการตั๋วแลกเงินระยะสั้นไม่เกิน 2,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อขั้นต่ำ100 หน่วยหรือ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 10 หน่วยหรือ 10,000 บาทนะครับ ผู้ระยะเวลาการเสนอขาย 28 29 30 ตุลาคม 2568 ผู้ค้ำประกันบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นั่นเองนะครับ เรามาดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับ บริษัทติดล้อโฮลดิ้งจำกัดมหาชน อันดับความเสี่ยงอยู่อันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยง ความเสี่ยงหลักๆ มีได้แก่ความเสี่ยงจากการ ที่กระแสเงินสดของบริษัทมาจากเงินปันผลและมาจาก ได้รับมาจากบริษัทย่อย ความเสี่ยงจากคุณภาพพอร์ตสินเชื่อ ความเสี่ยงจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการค้ำประกันนะครับหุ้นกู้อาทิ ได้แก่ จำนวนหนี้ที่ผู้ค้ำประกันตกลงค้ำประกันมีจำนวนจำกัด ผู้ถือหุ้นอาจไม่ได้รับชำระหนี้ภายใต้หุ้นกู้ทั้งหมดอย่างครบถ้วนจากผู้ค้ำประกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ